WBA ออกคำสั่งน็อคเอาท์ป้องกันไฟต์บังคับกับฮาซานบอย ดุสมาตอฟ โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวมาจาก boxingscene.com ยืนยันว่าทางสมาคมมวยโลกหรือ WBA ได้มีคำสั่งให้ น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ Super World Champion WBA รุ่นมินิมัมเวทพิกัด 105 ปอนด์ต้องป้องกันตำแหน่งไฟต์บังคับกับทางฮาซานบอย ดุสมาตอฟ ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 2 และเขาก็เป็นอดีตเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี 2016 ในรุ่นไลท์ฟลายเวทชาวอุซเบกิสถานสำหรับเงื่อนไขนั้น WBA ขีดเส้นใต้ให้ทำการเจรจาการชกของทีมงานของนักชกทั้งคู่เอาไว้ระหว่างวันที่ 7 กุมภาพันธ์ตามเวลาในท้องถิ่น จนถึงวันที่ 8 มีนาคมนี้ ถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ ทาง WBA จะจัดให้มีการประมูลไฟต์กันต่อไปสำหรับน็อคเอาท์ ซีพีเอฟ เขาเป็นเจ้าของสถิติการชกชนะ 24 ครั้ง ชนะน็อก 9 ครั้ง เขาไม่เคยแพ้หรือเสมอใครไฟต์ล่าสุดเขาชกเมื่อปี 2022 ซึ่งเขาสามารถเอาชนะคะแนนเอกฉันท์วันเฮงมีนโยธิน ด้วยสกอร์ 116-112 119-109 และ 117-111 สามารถป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้ ส่วนทางฮัสซันบอย ดุสมาตอฟ ผู้ท้าชิงไฟต์บังคับ เจ้าของสถิติ ชนะ 6 ครั้ง ชนะน็อก 5 ครั้ง ไฟต์ล่าสุด เขาสามารถเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ต่อทางซิพาเมนดา เบเลนีนักชกชาวรัสเซียไป เมื่อเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมานั่นเอง